เพื่อน เข้าขา <laughs> ลาก่อนเพื่อนเต่า
ไปลามาว่ายน่ารักดีนะ
ข้างหน้าเว้ย
ไรเหรอ
ขอบใจ ทีมเข้าขามาก
คุณจะแจ้งข้อหาอะไรก็แจ้งมาเลยแล้วกัน
คุณยังติดโทรศัพท์เธออยู่
ฉันไม่ติดอะไรใครทั้งนั้น จนกว่าพวกเธอจะบอกว่ามนุษย์เต่าพวกนั้นมาจากไหน
จากนิวแฮมป์เชียร์
ว้าว นายนี่ห่วยแตกได้โลกกว่าที่คิด
อย่าคิดมากเคซี่เขาแค่จะกวนประสาทคุณ
ไม่ถูกของเขา โดนด่างั้นมาทั้งชีวิต จริงๆแล้วเกิดมาผมมีความฝันเดียว คืออยากเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนในกรมตำรวจนิวยอร์ก ปราบปรามคนร้ายให้สิ้นซากไม่ใช่แค่จับขัง แต่ทำงานคุมนักโทษก็ทำให้เรียนรู้สองอย่าง หนึ่ง ความยุติธรรมปรากฏตัวในหลายรูปแบบ และสองการล้วงกระเป๋าตำรวจนี่มันง่ายกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลย สิทธิ์ของคุณ
ฮัลโหล
เวิร์น
โอ้นิว
เวิร์นฟังนะฉันอยาก นั่นเสียงอะไรเหรอ
ทำของขายนิดหน่อยลมหายใจดันมีคนไม่น้อยยอมจ่ายสองร้อยเหรียญเพื่อลมหายใจฟอลคอน
โอเคผิดเองแหละที่ถามเนี่ยเคซี่กับฉันถูกตำรวจจับ
ถามจริง เขาเห็นเป็นคนร้ายได้ไงแค่คุณลอบเข้าสำนักงานเขา
ตอนนี้มีปัญหาที่ใหญ่กว่าเรื่องของฉันนะโอเคแบ็กสเตอร์สต็อกแมนตัดต่อภาพวงจรปิดของ ที ซี อาร์ ไอ แต่พนันได้ว่ามันต้องมีภาพของจริงอีกชุดที่เห็นเขาร่วมมือกับเทรดเดอร์แน่และเปลี่ยนบีบ๊อบกับร็อกสเตดี้ให้เป็นพวกกลายพันธุ์
แล้ว นี่ต้องการอะไร
ต้องการให้คุณเป็นฮีโร่จริงอย่างที่ทุกคนคิดกัน
<coughs> ขอผ่านหน่อยนะ
ตรงนี้เป็นเขตหวงห้ามครับ
หวงห้าม <laughs> คือเผอิญผมมีอะไรที่สามารถใช้ไขเปิดประตูได้ทุกบาน กุญแจเมืองนี้
นี่คุณคือฟอล
ปะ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  คุณยังทำความดีไม่พอที่จะเอ่ยชื่อผม อยากทำแต้มเพื่อรับสิทธิ์นั้นไหมล่ะลงไปข้างล่างซื้อกาแฟเย็นให้แก้วหนึ่ง กล้องวงจรปิดสำรองอยู่ไหนวะ มองให้ออกเวิร์นแกเป็นตากล้องมาก่อนที่จะเป็นยอดชายไฮโซ กล้องหนึ่งตัวกล้องสองตัวกล้องสามตัว ทำไมไม่มีตัวที่สี่ แอบถ่ายนี่เอง